บ้านไม้หลังน้อยของแม่ ดิน และดาว ตั้งอยู่ริมธารน้ำใส ใต้ร่มไม้ใหญ่ในป่าลึก หลังคามุงจากห้อยเถาวัลย์ มีเสียงนกกระจิบร้องเจื้อยแจ้ว รับแสงแดดยามบ่ายที่ส่องลอดช่องใบไม้ลงมาบนชายคาอย่างนุ่มนวล แสงนั้นเหมือนผ้าคลุมบางๆ สีทองอุ่นที่โอบล้อมบ้านทั้งหลังไว้ในอ้อมกอดของธรรมชาติ เมื่อทั้งสามเดินกลับถึงบ้าน เห็ดป่าหลากสีในตะกร้าหวายเริ่มส่งกลิ่นหอมดินจางๆ ออกมา แม่วางตะกร้าไว้บนแคร่ไม้ใต้ชายคา ก่อนจะยิ้มแล้วถอดผ้าขาวม้าพาดบ่า ได้เวลาล้างเห็ดแล้วจ้ะลูก แม่พูดเสียงเบาแต่สดใส เหมือนเพลงกล่อมที่ปลุกบ้านให้มีชีวิต ลำธารหลังบ้านใสจนเห็นก้อนกวาดเรียงรายอยู่ก้นน้ำ เสียงน้ำไหลเบาๆ ดังกล่อมหู ดินกับดาวนั่งคุกเข่าบนแผ่นหินใหญ่ริมลำธาร ใช้ขันตักน้ำเย็นใสล้างเห็ดอย่างเบามือ อย่าทำให้ดอกเห็ดช้ำ แม่บอก ให้รู้ว่าเห็ดก็เป็นลูกของป่าเหมือนกัน เห็ดแต่ละดอกถูกวางเรียงบนผ้าขาวที่ปูไว้บนกระจาด มีทั้งสีส้มอ่อน สีน้ำตาลเข้ม ไปจนถึงสีครีมอมทอง รูปร่างแตกต่าง บางดอกกลมเหมือนขนม บางดอกเรียวยาวเหมือนนิ้วมือของแม่ธรรมชาติ พอล้างเห็ดเสร็จ ทั้งสามคนก็พากันเดินเข้าครัวเล็กๆ ในบ้านที่มีกลิ่นไม้แห้งกับกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆ หอมอบอวล หม้อดินเผาใบใหญ่ถูกตั้งบนเตาไฟที่ทำจากหินเรียงกัน มีฟืนไม้แห้งส่งเสียงเปรี๊ยะเบาๆ ทุกครั้งที่เปลวไฟเต้นระบำ แม่หยิบตะกร้าเห็ดมาใส่ลงในหม้อ พร้อมกับใบมะกรูด ใบแมงลัก และพริกขี้หนูสีแดงสดที่ปลูกไว้ข้างครัว น้ำซุปของเราจะหอมกลิ่นป่าและลำธาร แม่พูดพลางคนหม้อเบาๆ ไอร้อนลอยขึ้นจากหม้อ ตีฟองเป็นระลอก กลิ่นหอมละมุนจากเห็ด ผสมกลิ่นใบไม้สดๆ ทำให้ท้องของดินกับดาวร้องจ๊อกในทันที ทั้งสองคนช่วยกันตักน้ำใส่ขัน เตรียมจานชามไม้ วางผ้าปูโต๊ะลายดอกไม้ป่าที่แม่เย็บเอง เสียงลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ เสียงใบไม้ไหวเหมือนเสียงกระซิบ ขอบใจที่ดูแลลูกของข้า เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังคลอเหมือนเครื่องดนตรีจากผืนป่า ขณะที่แสงแดดเริ่มเอียงกลายเป็นสีทองจัด สะท้อนหม้อดินจนดูเหมือนหม้อเวทมนตร์ เมื่อซุปเห็ดพร้อม เสียงแม่เรียกก็ดังขึ้นในบ้านไม้ที่มีชีวิต ได้เวลาชิมแล้วจ้ะเด็กๆ ดินกับดาวนั่งขัดสมาธิบนเสื่อหญ้าแห้ง ขณะที่แม่ตักซุปลงในชามไม้ให้คนละถ้วย ไอน้ำลอยขึ้นหอมจนต้องหลับตาซึมซับ อืม รสชาติของป่าเลยครับแม่ ดินว่า เหมือนเรากินแสงแดด กินลำธาร กินเสียงลมเข้าไปด้วยเลยค่ะ ดาวพูดตาโต แม่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดขึ้นว่า ทุกอย่างที่เรากินไม่ได้มีแค่รสชาตินะลูก แต่มีเรื่องราว มีความห่วงใยของป่าอยู่ด้วย ขณะนั้นเอง มีเสียงนกฮูกร้องจากต้นไม้ใหญ่ เหมือนสัญญาณว่าพระอาทิตย์กำลังลับฟ้า เงาไม้ทอดยาวลงบนลำธาร แสงทองไหลผ่านน้ำเหมือนสายไหม พริบพราวระยิบระยับ บ้านไม้หลังเล็กนั้นเงียบสงบ แต่เปี่ยมชีวิต ทุกไม้ทุกใบเหมือนร่วมฟังเสียงหัวเราะ เสียงช้อนตักซุป และเสียงอบอุ่นจากหัวใจแม่ และในค่ำคืนนั้น ท่ามกลางหมอกบาง เสียงของป่ากระซิบว่า ขอบคุณที่ยังฟังข้าอยู่เสมอ